Okay, let's go.
เดี๋ยวเริ่มต้นจากไอเดียของเมนูของทางอายิโนะโมะโต๊ะก่อนนะครับคืออยากให้ทางอายิโนะโมะโต๊ะครับพูดถึงว่าเรารู้สึกภาคภูมิใจขนาดไหนที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทางเมนู Winning Meal ให้กับนักกีฬาทีมชาติไทย
ก็สำหรับอาจิโนะโมะโต๊ะนะคะ เรามุ่งสร้างในเรื่องของสังคมกินดีมีสุขนะคะ การที่เราทำเมนู Winning Meal ให้นักกีฬาไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ได้พัฒนาโภชนาการที่ดีให้กับนักกีฬาไทย แล้วเขาก็จะเป็น role model นะคะไปสู่สังคมไทย ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักกีฬาไทยมีร่างกายที่พร้อมนะคะ แล้วก็จะได้ชิงชัยสู้ศึกซีเกมนะคะทำให้พวกเราชาวไทยทุกคนมีความสุขค่ะ
จริงๆ แล้วเมนูอาหารที่บอกว่ามันมีความพิเศษก็คือนอกจากคิดค้นโดยนักโภชนาการแล้วใช่ไหมครับก็ได้เอาความรู้ของอาจิโนะโมะโต๊ะเข้าไปผสมด้วย อันนี้อยากให้อธิบายเพิ่มนิดนึงครับ
ค่ะก็เมนูอาหารทั้งหมดนะคะเอาองค์ความรู้เรื่องของอะมิโนไซด์จะมีแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่ให้ในเรื่องของรสชาติอูมามิเหมือนที่เรารู้อยู่แล้วว่ากรดอะมิโนกลูตามิกในผงชูรสเนาะให้เรื่องของอูมามิดังนั้นมั่นใจได้ว่าเมนูทั้งหมดดีต่อใจเพราะมันอร่อยใช่ไหมคะส่วนที่ดีต่อกายก็คือมีในเรื่องของอะมิโนไซด์อย่างที่น้องสกายพูดเรื่องอะมิโนไวทัลเนาะเมนูอาหารเองเราก็เอาองค์ความรู้เรื่องของกรดอะมิโนที่มีอยู่ในโปรตีนทำให้นักกีฬาเนี่ยเขาได้สององค์ประกอบเลยก็คือในเรื่องของกินดีแล้วก็มีสุขผ่านอะมิโนไซด์เหล่านี้ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเรื่องการสนับสนุนในครั้งนี้ครับกีฬาซีเกมในครั้งนี้เราได้เข้าไปสนับสนุนนักกีฬาตั้งแต่ช่วงไหนและจะสิ้นสุดณตอนไหน
ก็ในส่วนของกีฬาซีเกมแล้วก็จริงๆรวมไปถึงอาเซียนพาราเกมด้วยเพราะว่ามีทางนักกีฬาผู้พิการด้วยอยู่ในโครงการนะคะก็อาจิโนโมโตะครั้งนี้ร่วมมือกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยสร้างอาจิโนโมโตะ Victory Canteen นะคะตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาจริงๆ work กันมานานมากตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าห้องอาหารศูนย์โภชนาการเนี่ยเสร็จในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้ให้บริการนักกีฬาทั้ง นักกีฬาซีเกมแล้วก็นักกีฬาอาเซียนพาราเกมแล้วก็เราจะไปสิ้นสุดนะคะคือช่วงเวลาที่มีการแข่งขันจริงก็คือในเดือนธันวาคมนี้นะคะสำหรับนักกีฬาซีเกมแล้วก็ยังต่อเนื่องไปถึงอาเซียนพาราเกมในเดือนมกราคมก็จะมีผลิตภัณฑ์อะมิโนไวทัลตามไปสนับสนุนนักกีฬาด้วยค่ะ
ครับแล้วสำหรับน้องสกายอะครับก็คือเป็นตัวแทนที่ได้ลองชิมแล้วอยากให้บอกความรู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ดูแทบไม่ต่างจากเมนูอาหารทั่วไป
อ่าครับผมก็ ผมว่าพอขึ้นชื่อว่าเป็นอายิโนโมโตะขึ้นชื่อแบบว่าเรื่องแบบว่าวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติอยู่แล้วเนาะแล้วก็เรื่องรสชาติเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงเลยครับผมเมื่อกี้ได้ทานไปครับทั้งแบบว่า powerball นะครับผมแล้วก็ตัว meal ครับผมก็ อร่อยครับอร่อยแล้วก็ healthy ด้วยตรงตามโภชนาการที่แบบว่า นักกีฬาต้องการเราก็ต้องการครับแบบว่าตรงคอนเซปต์เลยแบบว่า เล่นแบบนักกีฬาแล้วก็กินแบบนักกีฬาด้วยครับ
ชัยชนะ
Cheer for victory ครับ
โอเค ครับ อยากให้ส่งกำลังใจถึงทีมนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
ครับก็ ทั้งสกายนะครับแล้วก็ทางอายิโนะโมะโต๊ะนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่จะลงสู้ศึกซีเกมนะครับผมก็ขอให้ทุกคนแบบว่าเตรียมพร้อมตัวเองแบบว่าให้เต็มที่นะครับกินอิ่มนอนหลับสบายครับแล้วก็ลงไปสู้ศึกอย่างเต็มความสามารถครับพวกเราส่งกำลังใจให้ทั้งประเทศเลยครับ
โอเคครับ สุดท้ายเดี๋ยวขอให้ทางอายิโนะโมะโตะขอบคุณสื่อมวลชน แล้วก็ฝาก นักกีฬา
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณนะคะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เวลามากับงานของอาจิโนโมโตะใส่สุดทุกคำไฟสุดทุกเกมนะคะ เราก็อยากให้แคมเปญนี้นะคะ ได้ให้ทุกคนชาวไทยเนาะเข้าใจเรื่องโภชนาการที่สมดุลนะคะ แล้วก็ร่วมกันส่งแรงเชียร์ให้นักกีฬาไทยเยอะๆนะคะ แรงเชียร์ของพวกเราสำคัญมากนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองในซีเกมที่จะถึงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ ขอบคุณครับ
ว่าโมจินั่นน่ะ
โมจิตายละ
เราซัดถูกอะไรขนาดนั้นไง
ดูโปรไหมครับ
เออดูโปรมาก
ใช้ได้เนาะ
เอออร่อยไหม
อร่อยมากเลยอันนี้แบบพูดแบบว่าไม่อวยตัวเองนะอร่อยอะ
โอ้เรานี่มันมีแบบพรสวรรค์
อร่อย อร่อยแบบนึกว่าบินไปกินที่ร้านเกาหลีเองเลยเนี่ย
ว้าวต้องเป็นเกาหลีเท่านั้นด้วยนะ
ใช่
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติมันแบบว่าโอ้โหอร่อยลงตัว ทั้ง เค็มประมาณกำลังดีกลมกล่อม
อ่า อืม
ใช่
อันนี้เป็นรอบในกี่เดือนกี่วันกี่ปีที่ทำอาหาร
ปีนี้เป็นปีที่ได้ทำอาหารบ่อยที่สุด
อ่า
น่าจะประมาณครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ในปีนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่รวมการต้มบะหมี่กึ่ง
อ่าอันนั้นไม่นับ <laughs> เป็นยังไงบ้างการได้ทำแบบ skill
ก็ดี ดีครับรู้สึกว่าแบบวันนี้เป็นการทำอาหารที่ ขั้นตอนในการเตรียมตัวแบบน้อยอะรู้สึกแบบว่าทำใช้ประหยัดเวลาประหยัดเวลาแล้วก็อร่อยด้วย
ก็คือถ้ากลับบ้านไปเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูโปรดของสกาย
ใช่ใช่ดูเป็นแบบว่าเมนูที่เราแบบว่าปั้นปั้นแล้วก็ใส่ Tupperware แล้วก็เอาไปปิกนิก ริมแม่น้ำฮัน
อ่า
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้
เออเหมือนเราติดอยู่ที่แม่น้ำฮันมันมีอะไรคะมันมีอะไร
อะไรนะครับ
เหมือนเราติดอยู่ที่แม่น้ำฮันอยู่ที่เกาหลีมันมีอะไรอ่ะ
เราเพิ่งกลับมาจากเกาหลีไงมันก็เลยติด
อ่า เอาเป็นยังไงบ้างทริปที่เกาหลีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับสนุก happy ครับทำงานเสร็จแล้วก็ เที่ยวปล่อยจอยครับ
อืมมันเหมือนมีเวลาให้เราได้พักผ่อน
ครับใช่ใช่
เป็นไงบ้างสนุกไหมได้ทำอะไรบ้าง
ก็สนุก สนุกนะแต่ว่าได้อยู่แค่ประมาณ2-3 วันครับ ก็ได้ไปกินตะลุยกินครับผม
อ่ามีเมนูอะไรที่แบบโปรดบ้างไหมคะ
ถ้าเกาหลีก็ต้องปิ้งย่างแหละแต่ก็พยายามเลือกแบบว่าอันที่ติดมันน้อยๆ
อ่า
จิ้มน้ำจิ้ม ให้แบบว่าปริมาณโซเดียมมันประมาณหนึ่งแล้วก็กลับมา
อืม
ทาน ผลิตภัณฑ์จากอายิโนโมโตะครับผม
โอ้โห การกินเองกับมีคนป้อนที่มันอร่อยต่างกันไหมคะ
การกินเองกับคนไม่เห็นมีใครเคยป้อนผมเลย
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
พี่นึกว่ามีนะเนี่ย
ไม่มี กินเอง
ภาพนั้นคือภาพประกอบ
อันไหนครับ
ภาพประกอบ
ภาพประกอบอันไหนอะ
ที่แฟนๆเขาหวีดหวายกัน
อันไหนครับกรุณาระบุมาอย่างชัดๆหน่อยครับ
รูปที่มีการป้อนเนื้อในวันฮาโลวีนของคุณ
ฮาโลวีน เป็นแบบว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆ
เออ
เพราะเราเป็นซอมบี้ไง
อ่าแล้ว
ซอมบี้มันขยับร่างกายไม่ค่อยได้
อ่าแล้วยังไงต่อ
ก็มือมันคีบตะเกียบไม่ได้
อ๋อ
เป็นแบบว่า acting ซอมบี้
เข้าถึงบทบาท
ใช่เก่งไหม
ออสการ์ต้องเข้า
เนาะ
เอออ่ะพูดถึงปีนี้สกายรู้สึกว่าแบบออกไปในทางการทำงานและการกีฬาแบบเวลาเนี่ยยังลงตัวมากเลยนะ
ครับ
เราไปวิ่งเราออกกำลังกายเราใช่ไหม
ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็ต้อง balance ทุกอย่างนะครับแบบว่าออกกำลังกายเยอะไปมันก็ ไม่ดีต่อร่างกายเราเราก็ต้องแบบออกกำลังกายให้เหมาะสมทานให้เหมาะสมแล้วก็ ทำงานให้เหมาะสมด้วย
อันนี้คือเราเป็น routine เราเลย
อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็น routine นะผมว่ามันเป็นแบบ ความพร้อมของร่างกายแล้วก็จิตใจเรามากกว่าแล้วก็แบบฟังทั้งร่างกายแล้วก็ จิตใจเราอะบางวัน เราแบบรู้สึกเหนื่อยมากเงี้ยทำงานมา10 วันติด ไม่ได้พักเลยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบมีวัน free day ไม่ใช้หัวสมองเลยนอนดูนอนดูหนังอยู่ที่บ้านเพื่อให้แบบว่าจิตใจเราได้ผ่อนคลายอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงบางคนอาจจะเริ่มต้นการ ออกไปวิ่งแต่เช้ายากสกายมี trick อะไรที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากลุกขึ้นไปไหม
อยากลุกขึ้นไปเหรอผมว่ากินอ่ะ คือมันหมายถึงว่าวิ่งเสร็จแล้วมันจะได้กินข้าวเช้ามันคืออะไรที่แบบว่าฟินที่สุดหลังจากการวิ่ง
อ่า
ครับ
อ่ะ คุมอาหารไหมคะพี่ก็ถามว่าคุมอาหารไหมคะ
คุมอาหารไหม แล้วแต่ช่วงแล้วกันนะคือผมว่ามันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละมันต้องแบบว่า balance ทุกอย่างคุมอาหารมันก็ต้องคุมแต่เราก็ต้องแบบว่ามีวัน cheat day บ้างเนาะเออจะใช้ชีวิตแบบเคร่งเครียดตลอดอย่างนี้มันก็ไม่ได้เนี่ยอากาศดีๆอย่างเงี้ยก็โอ้โหกินปิ้งย่างก็สบายฟิน
แต่ก็ต้องเลือกเนื้อที่แบบว่าแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ติดมัน
อ่ะก็อาจจะมีบ้างนะเออเราก็ต้องค่อยมาชดใช้กรรมออกกำลังกายกินของดีๆที่หลัง
อ่า สำหรับสกายกับออกกำลังกายคือการได้ตื่นขึ้นมาวิ่งแล้วก็กินอาหารที่อร่อย
ใช่ครับหมายถึงว่าเป้าหมายนะหมายถึงจุดหมายปลายทาง
อ่าโอเคเขาบอกว่าฟิตหุ่นเพื่อเตรียมทำซีรีส์หรือเปล่า
ซีรีส์เหรอ จริงๆเดี๋ยวถ้าจบเรื่องอูไปก็อาจเดี๋ยวอาจจะต้องมีครับเดี๋ยวต้องคุยเรื่อง character กับทางผู้กำกับก่อน <laughs> ชอบมีการกระซิบ กระซิบผ่านบอกต่อ
อ่ะเพิ่งเปิดตัวไปใน line up ของ GMM เนาะแบบเราอ่ะมี
เรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องบูบูอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างทำไมถึงแบบมันออกมาเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ปะว่าเราต้องไปในแนว
ต่อยตีครับ
เจ้าพ่อนักบู
เจ้าพ่อนักบู
นั่นสิอยากรู้เหมือนกันเนาะแบบหน้าตาเราดูเป็นคนกร้านโลกเหรอ
เออ
กร้านโลกไหม
ไม่ก็คือแข็งแรงไง
เอาดูแข็งแรง
แข็งแรง
คืองงมากเลยสมัยแบบว่า เรียนมัธยมนี่คือถือว่าเป็นเด็กเด็กที่ค่อนข้างตั้งใจเรียนมากเลยนะแทบจะแบบไม่มีเรื่องชกต่อยเลยแต่ว่าพอได้มาเล่นซีรีส์คือ หลังจาก High School Frenemy แล้วต้องต่อยอย่างเดียวเลย
เออ
มูเตเลิฟยังต้องต่อยเลย
เออ ถือว่าเป็นทางของเราเลยปะเอาพอมาแบบหลายๆเรื่องแล้วรู้สึกว่ามันใช่ไหม
จริงๆมันก็ได้ครับผมว่ามันก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่มันสนุกดีครับแบบว่าการเป็น action ใน acting อีกทีหนึ่งมันก็สนุกดีแต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆแหละ
เอ้า เมื่อกี้ช็อตเสียงรถมาเลย
โอเคเอาพูดถึงเมื่อ pilot ตัวที่เล่นกับหนังนี้ แบบกระแส feedback ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราเคยบอกว่าเราอยากเล่น comedy กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออพอเห็นมัน feedback แบบเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
โหจริงๆ ถ้าเรื่องอ่ะ Arrest and Action ใช่ไหมครับจริงๆโอ้โหถ้าเท้าความเลยเนี่ย ตั้งแต่ตอนช่วง จบ High School Frenemy ใหม่ๆเนี่ย เคยมีคุยกับนานี้ว่าโอ้โห High School Frenemy บทมันเครียดมากเลยอยากเล่น comedy บ้าง ก็เลยคุยคุยกันแล้วนานี้บอก เออเนี่ย จริงๆ เคยแบบไปดูหนังเรื่องหนึ่งมาแล้วก็แบบว่าเป็น feel แบบว่า เป็นคู่หูตำรวจแล้วเขาบอกว่าอยากเล่นอย่างนี้กับผมก็เลยบอกว่า เออลองไปเสนอดูไหมแล้วตอนนั้นนานี้อะเขาออกกอง มูเตเลิฟ พระบิดา ใช่นานี้เลยเล่าให้พี่โดมฟังแล้วพี่โดมชอบก็เลยเอาไปพัฒนาเป็นบท แล้วไปเสนอพิถาแล้วพิถาก็ชอบก็เลยผ่านแล้วก็ได้มาทำเป็น pilot แต่ว่านี่คือแค่ pilot เลยนะยังไม่ได้ มีการลง detail แบบว่าเป็น episode 1 episode 2
แสดงว่าสกายกับนานี้คือสารตั้งต้นของเรื่องนี้เลยว่า
ใช่ไหมเหมือนแบบไอเดียมาจากเราทั้งสองคนเลย
โอ้ก็เริ่มจากความที่เราอยากเล่น comedy แหละครับแล้วก็รู้สึก comedy มันก็อาจจะแบบธรรมดาไปการมีแบบว่าบทบาทอาชีพมา ประคับประคองให้มันแบบว่าภาพมันชัดขึ้นมันก็เป็นตำรวจเงี้ยก็ผมว่าดูน่าสนใจครับ
อย่างนี้เราจะแบบ character เข้าไปให้แบบว่าร่วมกับรู้ไหมว่าเอ้ยเป็นทางไหนดีหรือแบบเราอยากมาแบบไหน
จริงๆก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะแบบไปลอง work work กันเพราะว่าพี่โดมเขาก็ค่อนข้างเปิดรับความคิดเห็นอยู่แล้วเราก็เดี๋ยวลองไป input กันดูครับ
อีกเรื่องหนึ่งเอออู
โอ้
อูอันนั้นเป็นไงครับความคืบหน้า
ครับ โอ้ไปแล้ว4 คิวครับ
อ้าว
เยอะไหมครับ
เยอะมากครับ
ครับก็เดี๋ยว ก็ถ่ายถึงธันวาเลยแหละครับปีนี้แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าคิดว่า ช่วงมีนาคิดว่าไม่เกินมีนาก็น่าจะปิดกล้องได้ครับ
อันนี้พอจะบอกได้ไหมว่ามันจะเป็น feel ไหนแบบ spoil ได้นะ
feel เอาเป็นชองเนาะ ชองน่าจะเป็นเรียกว่า แอคชั่นดราม่า แฟนตาซี
แฟนตาซี
มาหมดเลยนะ
ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นรสชาติใหม่ๆนะสำหรับสกาย
ผมว่าใหม่นะใหม่สำหรับ ค่าย GMMTV นะผมว่า เท่าที่เห็นมา GMMTV น่าจะยังไม่มี แนวนี้
เออแล้วพอแบบถ่ายไป10 คิวอะไรอย่างเงี้ยมันเรารู้สึกว่าเราแบบเล่นไปแล้วแบบโอเคแบบสนุกไหมอะไรเงี้ยกับบทบาท
อ๋อครับก็ สนุกครับมันก็เป็นบทบาทใหม่ที่เรายังไม่ เคยได้เล่น character แบบนี้แต่ก็ พอเป็นคิวแรกๆเนี่ยมันก็ยังมีแบบช่วงที่แบบว่าต้องจูน character จูนในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆแบบปรับกันไป
อ่ะพี่ขอย้อนถามสักหน่อยเมื่อวานเนี่ยกิจกรรมพอดีมันมีไวรัลที่บอกว่าเรากับโฟร์ทแบบไขว้กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับชอบบอกว่ามีแค่พี่สกายที่แบบว่ารับมือกับโฟร์ทได้เออเรารู้สึกยังไงบ้าง
รับมือกับโค้ชได้
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะโฟร์จริงๆน้องน้องเป็นเด็กน่ารักอ่ะเออเป็นเด็กวัยรุ่นอ่ะคือเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าวัยรุ่นสมวัยมากเลยอ่ะเออแบบว่า energy คือ ยอมเลยเป็นแบบว่าคนที่พลังไม่เคยหมดเลย ตอนไป outing ไปอะไรนี่คือโอ้โหแบตเหมือนแบบมี3,000%
เออ
ไม่เคยหยุดแต่ว่าน้องน้องน่ารักครับก็ทำงานด้วยแล้วแบบว่า happy มี energy แล้วก็กระตือรือร้นตลอดเวลา
ก็คือเหมือนเราสองคนที่มี energy แบบว่า sync กันอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออผมว่าน้องน้องเป็นคนแบบว่าหัวไวนะแบบเป็นคนแบบว่าทันคนอย่างเงี้ยเออก็ สนุกดีอ่ะเออเหมือนแบบว่าผมก็จะคุยกับโฟร์แบบเจมีไนน์ก็จะแบบมีความแบบ เอื้อเอื้อกับนานี้อย่างเงี้ยเออมันก็จะดูแบบว่า energy แบบว่าจับคู่ไปด้วยกันได้
เอาในปีนี้ใกล้ๆสิ้นปีแล้วอยากให้สกาย recap บ้างว่าที่ผ่านมามีเรื่องอะไรที่แบบว่าสนุกสนุกในชีวิตบ้าง
เรื่องสนุก
เออ
ปีนี้เหรอครับปีนี้ โหปีนี้ได้ไป fan meet หลายประเทศเลยครับ น่าจะ10ประมาณ10ประเทศได้คิดว่านะยังไม่ได้นับที ใช่ก็ได้แบบว่าไปเจอแฟนๆแบบทั่วทั่วโลกเลยทั่วเอเชีย ครับก็ดีใจที่ปีนี้ได้ ทำงานเยอะขึ้น
อ่า
แล้วเป็นปีที่แบบว่ารับงานเยอะที่สุดในชีวิตด้วยครับ
เออ
ครับ ไม่ยินดีแล้วครับรับงานครับ
เออแล้วในปีหน้าอยากจะทำอะไรหรืออยากจะให้แบบมีชีวิตแบบไหนในปีหน้า
ปีหน้าเหรอครับปีหน้า ขอให้ ได้ ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้แล้วกันครับ
เอออยากไงขอขยายความชีวิตที่อยากใช้
จริงๆก็คล้ายๆกับปีนี้แหละมันก็แบบว่าได้ทั้งทำงานด้วยได้ แบ่งเวลาไปเที่ยวกับหลายๆคนในชีวิตด้วยแล้วก็ได้ ออกกำลังกายได้ ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบอยากทำในชีวิตอะ ครับ
ยังมีอะไรอยากที่แบบว่าอยากทำอยากยังไม่อยากเกษียณใกล้ๆใช่ไหม
ใกล้ๆอ๋อยังไม่30เลยเกษียณแล้วเหรอ
ยังไม่อยากเกษียณ เออไม่คุณเป็นทวินเขาตั้งมาที่35ไง
อ๋อ35
เออ
ก็ขอดูบัญชีในธนาคารก่อนนะครับ
ที่ไม่ได้อยู่ไทย
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ